สวัสดีครับผมอยู่กันในเกม WWE 2K22 นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะเล่น Braun Strowman เจอกับปาเดฟ Batista มา อยู่กันในสนาม WrestleMania ของตัวเกมนะครับผม
Here comes 6'8", 385
ปีศาจสูง 7 ฟุต
The following contest is scheduled for
แมตช์กำหนดหนึ่งยกนี้มาพร้อมกับชุดใหม่เลยฮะ เพลงใหม่ด้วยฮะ
from Sherrills Ford, North Carolina, weighing in at 385
385 ปอนด์ Braun Strowman นี่ปัจจุบันนี้อายุ 39 ปีแล้วนะฮะ ก็เพิ่งกลับมาสู่สังเวียน WWE
Memorial Battle Royal, even a former Universal Champion.
อดีตแชมป์ Universal นะฮะ อดีตแชมป์ Inter แชมป์ Tag Team นะ นี่แล้วก็อดีต Money the Bank ด้วยนะฮะ แต่ว่าคว้าเข็มขัดไม่สำเร็จนะฮะสำหรับ Braun Strowman มา รอ เฮ้ยวันนี้มาเจอกับตำนานอีกคนหนึ่งนะฮะ สายพละกำลังเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นกางเกงชุดที่พี่แก retire เลยฮะ ใน WrestleMania ครั้งที่ 35 เนาะนี่ ตอนเจอกับ Triple H จากวอชิงตัน DC
Weighing in at 290 pounds,
290 ปอนด์ The Animal Batista
WrestleMania is where Batista gets what
เคยคว้าแชมป์โลกจาก Triple H นะฮะ
Batista's victory over Triple H.
ใน WrestleMania ครั้งที่ 21 เนาะ
Championship at WrestleMania 21.
ปัจจุบันนี้อายุ 53 ปีแล้วฮะ ปาเดฟ Batista
To be unleashed on the grandest stage.
มา เดี๋ยวขอขึ้นเวทีแฟ้มให้อันนี้หน้าไม่ทิ่มนะฮะ ตอนนั้น WrestleMania 35 นิดหน้าทิ่มฮารีไปหน่อย เคยได้รับเสนอเข้าสู่ Hall of Fame แล้วนะฮะ แต่ Batista บอกว่ายังไม่สะดวกมารับนะช่วงนั้นนี่ ติดถ่ายละคร ตอนนี้ Guardian of the Galaxy ภาคใหม่นี่ก็ใกล้จะเข้าแล้วนะ ผลงานของปาเดฟ Batista น่าจะเข้าช่วงปีหน้าเนาะ 2023 ในบทเดรกฮะ เป็นอดีตแชมป์โลกเหมือนกันนะ6สมัยเนาะ WWE 2 แล้วก็ Heavyweight 4 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แชมป์ tag team แชมป์ Royal Rumble ประมาณนี้ฮะ Batista มา Braun Strowman เจอกับเดฟ Batista มาอันนี้ผมเล่นเป็น Braun Strowman นะระดับยากสุดก่อนวิ่งไปบวกก่อนเอาเจอ uppercut ตบอะไรเล่า reverse ได้เตะชกทีบนี่สายพละกำลังเจอกันฮะหนักแน่นอนวันนี้เหวี่ยงทุ่มไปก่อน
Human wrecking ball. True enough, it's just incredible how Strowman is always ready to take on the next challenge.
กระทืบก่อนมา จับ Batista โยกขึ้นมา อย่างดีๆทีบโชก
Batista is powerful.
พิงนี่เล่นงานได้ก่อนนะบอล
The match.
นี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆนะนี่
And
เหนือกว่าพละกำลังเหนือกว่าอยู่แล้วสูงใหญ่มา
I would
สายพลังเจอมานี้
the animal's capabilities.
Batista เอาเจอแทงเข่าโชก Batista บอกเกรงนะก็จับยกขึ้นเอาเจอบิดทับลงมาโดย Braun Strowman มานี่จับ Batista ยกขึ้นมานี่ วันนี้เฮียเตะเสียบเข้าล็อกดีกว่า power slam เอาเจอเสยจะใส่ power bomb มา Batista บอกนี่ อึดนักใช่ไหมมา ศอก
That can knock you out.
เอ้ยอะไรแหมอัดแล้วหนีเหรอ มานี่แหมเกี่ยวขา Batista
Okay, consider that a harsh lesson.
Batista บอกเฮ้ยแข็งแกร่งกว่ามาแหมท้าทายขึ้นไปบนเวที อะไรนักหนา uppercut ตบ
Best way to deal with an opponent like Strowman who throws such massive
ทีบ จับ Batista วีอัด turnbuckle อย่างแรง
Well, step one is
ตั้งจังหวะดีๆฮะ
but step
เข่ากระแทกครับหมุนเลยมา
try to get in
นี่คำรามคำราม Braun Strowman
clean strike. Bottom line,
วันนี้มาพร้อมกางเกงแดงเอา Batista กิ้งหลบวิ่งไป STO ใส่ Braun Strowman มานี่ แหกปากทำไมไอ้หนุ่ม กระทืบอีก
Nasty stomp to finish up.
โชกอีกคอมโชกอีกโชกอีก ห้าวนักใช่ไหมฮะมานี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โชก เลิกบ้าสักทีมา จับโดนต่อยไป3ชุดฮะ Batista จับยกขึ้นเวียง อาจ turnbuckle
Impact in the corner.
จับ ศอกศอกบอลนิ่มฮะบอล
Strowman faltering some.
บ้านี่กระแทกจับหัวกระแทกพื้นมา หายคึกหรือยังชกชกอีกชุดชกชกชก
Bold approach we're seeing, taking the fight to
Batista ขึ้นเชือกดีกว่า
allowing him to decide the distancing in this match.
มา อย่างไรนี่กวักมือเรียกกวักมือเรียกบอลละมานี่มานี่ไอ้หนุ่ม
Position he's in.
กระโดดอะไรเล่าปัดได้พุ่งมาไม่ดูตามาตาเรือมาทีของบอลแล้ว จับโยกขึ้นมานี่ ฟาดลงไปเป็นท่าโยโกสุคัตคัตเตอร์นะท่า signature move ท่านำร่อง อดีตท่าไม้ตายเหมือนกันเดินเหยียบเลยนี่
Deal the pain like he just did there.
มานี่ พี่เดฟมา อุ้ยโอ้โหอะไรวะเจอ spear แล้วจับกดเลย signature move นะฮะท่าเมื่อกี้ spear ไม่ได้ตั้งหลักเลยโอ้โหบ้านเกือบไปเกือบไป
Certainly sending a message, getting his
โอ้โหมีทำให้ตายกันทั้งคู่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จับ Batista โยกขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยระวัง Batista bomb เดี๋ยวก่อน จับเวียง Batista นี่เหวียงบอลทิ้งลงไปนี่โชว์เบงก้าไปนี่แข็งแรงกว่าแข็งแรงกว่าโอ้โหบานแย่เลยฮะ เจอ spear ดอกเมื่อกี้นี่ไม่ได้ตั้งตัวบอกตรงเดี๋ยวก่อน แม่บานตั้งหลักดีๆฮะตั้งหลักดีๆ Batista นี่ไม่ธรรมดา โหมด Legend นี่ยากสุดด้วยมา ตามผลงานออกมานี่เวียงไออัดกับบันไดเหล็ก มานี่ จับ Batista โยกขึ้นมา เตะ เสียบเข้าล็อกมา โยกขึ้นมาจะใส่ power bomb นะเดี๋ยวเอาทางไหนดี เดินหาเหลี่ยมดีๆอะไรนักหนาช้าไปแล้วช้าไปแล้ว Batista แก้ เดี๋ยวทีบโอ้โห Batista บอกอะไรจั่วลมมานี่มั่วนะใช่ไหมมา clothesline เอาไม่ปล่อยด้วยไม่ปล่อยด้วยมา
For more.
ครั้งที่สองเอายังไม่ปล่อยอีก
The charm. Will that
มาผลักออก clothesline ไป3รอบบอลนิ่มเลยฮะ จับ belly to belly ฟาดลงไป กับพื้นด้านล่าง ก็ยิงหลบได้ทีบ ทุบเข้ากลางหลัง
Superstar exposes himself to.
จับ Batista มาโยกขึ้น
Just carrying the opposition.
แล้วยังไงฮะยังไง ไปโขกกับขอบ ที่กั้นคนดู
Barricade.
กรรมการนับ7แล้วปะขึ้นบนเวทีพี่เดฟไป
Back in the ring now.
ตามผลงานแล้วมา
Ring IQ to see the refs
เตะ
return to the ring in time.
จับพี่เดฟโยกขึ้นมานี่มา โยกขึ้นนี่ ฟาดลงไป Gorilla Press กำลังเหนือกว่าอยู่แล้วฮะ ทิ้งศอกกับพื้นโหเอ้ยเดี๋ยวเบต้าบอกจับมานี่ยกขึ้นเป็น spinebuster โอ้โห กระทืบขาอีก กระทืบอะไรหลบได้ครับวิ่งไปปั๊มดิปั๊มมา ทีของบอลนะมา ต้องเล่นเกมเลยเอาเจอแก้อีก จับยังไง belly to belly ฟาดอีกโอ้โหอย่างแรงอย่างแรง กลิ้งหลบได้อีกปั๊มคืนดิ มานี่ เตะ ทุบเข้าที่กลางหลัง เตะท้องอีกมา จับ Batista ยกมาอีกมาเตะ ทุบอีกหลังแดง Batista มา จับ uppercut โอ้โห Batista จับได้จับนี่เป็น spinebuster อีกแล้วแล้วจับกดเลย กรรมการ1 2ยังอย่าพึ่งโอ้โห เฮ้ยเหนื่อยฮะ เดี๋ยวค่อยๆลากบอลมานี่ ยังไง Batista นี่เอ้าจะใส่ Batista Bomb เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแก้ให้ทันแก้ให้ทันเตะเอ้าจับขาได้ครับแก้ทันจับ ยังไงยกขึ้นเป็น spinebuster อีกรอบอ่ะกึ่งกึ่ง chokeslam นะ ขอเสียงเชิญแฟนมานี่ จับยกขึ้น ฟาดไปอีก หนักครับคู่นี้จับทุ่มกันอย่างเดียวเลยมา จับ เอาจะใส่เอาเจอทุ่มฮะจะใส่ signature move ฮะเป็น ท่า submission เมื่อกี้เจอแก้เอา spear อะไรได้เจอข่าวโอ้ยดีกดทันดีกดทัน อย่างมานี่ จับ Batista เสียบ ยังไงอะยกขึ้นเป็นนี่เรา butterfly suplex
Yet they continue forward.
นี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆเดี๋ยวก่อน แข็งแกร่งอยู่แล้วมา จับ Batista ยกมาเอาเจอปัดขา
Take advantage.
Batista หักแขนดีกว่าเนี่ยพูดมากนักมา ยังไงอะไรเราแก้ได้ reverse ได้มาจับ ยกขึ้นนี่ดีกว่าถ้าไม่ตาย power slam แล้วก็จับกดเลยกรรมการเร็วเร็วเร็วจบแค่นี้ตัวแดงก็เลยหนึ่งสอง ยังกรรมการโอ้โหนับสามไม่เป็นหรือไงเนี่ยโอ้โห Braun Strowman
Gotta wonder if that
โอ้ตัวแดงทั้งคู่ให้มาบีบหัวให้มานวดขมับนวดขมับ
Doesn't know
ถ้าไม่ตายยังไม่ยอม
secure a 3 count.
ต้องระวัง Batista Bomb ดีๆฮะโดนไหมอาจจะแพ้ ระดับยากสุดนี้มันจะกดยากนิดนึงนะฮะมา เวียง Batista เด้งเชือกจับเอาจังหวะไม่ดีชนกันเองเตะดีกว่า ทุบแก้เขินไปก่อน ไวมาไวเอาเจอศอก ตบอะไรละปัดได้มา เสียบเข้าล็อกดีกว่ามา signature move แล้วฟาดลงไปโยโกสุกะคัตเตอร์ เตะเข้าที่กระท้อง ต้องเล่นเกมไวฮะชกชกก่อนชกชกชกตัวแดงกันทั้งคู่แล้วด้วยเรียบร้อย
Among men bringing it now.
แตกไหมนั่น ทุบ ต้องเล่นเกมหนักเหยียบไปก่อนนวดก่อนมาตัวแดงทั้งคู่แล้วด้วยมาเตะ กระทืบเดี๋ยวหาจังหวะใส่ท่าไม่ตายดีๆฮะ เอาไปตาตามผลงานมานี่จับ ยกขึ้น แล้วยังไงทิ้งกับเชือก แล้วก็จับกดดื้อๆเลยกรรมการ นี่ขนาดท่าธรรมดานะกดจะไม่ขึ้นเอา เตะ ใบตา คอมโชกโชกโชก ไม่ยอมเหรอฮะ กระทืบเอาไบต้ามี signature move แล้วด้วยต้องระวังฟาด ไม่ยอมใช่ไหมจอมพลังนะใช่ไหมปีศาจใช่ไหมวิ่งมา clothesline ได้ก่อนได้ก่อน มาขอใส่ท่าไม้ตายดีกว่ามา power slam สวยๆสักทีจับโยกขึ้นเอาไบต้าแก้ได้ และยกเป็น back suplex เฮ้ยไบต้ามีท่าไม้ตายแล้วด้วย เอาจะใส่ Batista Bomb เดี๋ยวก่อนต้องรีบแก้ดีๆฮะจังหวะดีๆ แก้ได้ฮะมา clothesline หนักๆไปก่อนมา ก็เอาเบต้าดิ้งรถ clothesline ได้อีก เฮ้ยต้องระวังต้องระวัง มาจับมา power slam ได้ด้วยได้ด้วยปากลงไปเรียบร้อยไอ้ขาติดเชือกมันนะ โถ่เอ้ยโอ้ยหมดแล้วด้วย เดี๋ยวทุบให้ระวัง Batista มีท่าไม่มี signature แล้วด้วยเตะ เอา spear วืดวืดปะตะมั่วใช่ไหมกระโดด clothesline โดนไม่เต็มฮะเมื่อกี้มา ขอเน้นสักทีมานี่ เอาเจอหมู Jawbreaker โดนแก้ signature move Batista บอกจับ นอนลง อย่าเด้งเชือกกระทืบ springboard กระทืบ เฮ้ยระวังระวัง Batista มีแล้วเอ้าเดี๋ยวแก้ได้แก้ได้ปัดขา มานี่พี่ตามานี่ ดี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 จับ โยกขึ้นเป็นฟาด โอ้ทิ้งศอกไม่ได้ Batista จับมาจังหวะ Batista ฮะ เป็นอุ้ย spinebuster เฮ้ย signature move เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวแดงด้วยกรรมการหนึ่งเฮ้ยสอง ยัง โอ้ยใจหายยังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Pure instinct to kick out before
โอ้ยต้องระวัง Batista Bomb ฮะ Batista บอก Batista Bomb แก้ได้ใช่ไหมนี่ขอท่า submission นะอันนี้เป็นท่าไม้ตาย Batista นะเดี๋ยว น่าจะชื่อ Batista Bite หรืออะไรสักอย่างอะเดี๋ยวขอแก้ก่อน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 ตัวแดงอันนี้เล่นงานแขนฮะแขนก็ตัวเดี๋ยวหลุดไหมหลุดไหม แก้ได้แก้ได้ชกเข้าไป เฮ้ยเกือบไปเหมือนกันตัวแดงทั้งคู่แล้วด้วยวันนี้ submission ใช่ไหมมาท่า submission มั่งฮะ Triangle Choke ครับ Triangle Choke ท่า submission ของ Braun Strowman เอาชนะท่านี้แล้วอย่างนืดอย่างนืด Batista แก้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังนืด Batista ไม่ยอมเลยเดี๋ยวโต เอ้ยเอ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว โอ้โหหลุดจนได้ choke Batista choke ตุยทอง ตุยแก้แก้แก้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ตึ้ง dropkick ไม่ได้ Batista เงื้อหัวหลุบหลบเอาอะไรล่ะ แก้ได้แก้ได้จะใส่อะไรแก้ได้เฮ้ย signature move เหรอมานี่ดีกว่า Power Slam ยังไม่โกดยังไม่โกดเดี๋ยวติดเชือก คราวนี้ไม่ประมาทนะไม่ประมาทมาพี่เดฟมานี่ มาล่ากมากลางเวทีจับกดมา เรียบร้อยกรรมการนับลูกหนึ่งสอง สามถึงแพ้แล้ว Batista เกือบไปเหมือนกันนะ Braun Strowman หนักเหลือเกินมันนี้ ผู้ชนะได้แก่ Braun Strowman ก็ใครอยากให้ใครเจอใครก็สามารถแนะนำมากันได้นะครับผมถ้าแมตช์ไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ใครมีอะไรพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะฮะเดี๋ยวใครผมจะเข้าไปตอบให้ทุกคนเลยเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผม พบกันใหม่เทปหน้าเด้อ สวัสดีครับ